5อีกแล้วก็อะไรนะแล้วท่านเนี่ยถ้าจะครบวันที่เนี่ยวันที่ที่ผ่านมาก็14ท่านจะเปิดแล้วนะครบ5ปีเลยแล้วก็อาตมาไปสอนอาตมาก็พูดหยอกเล่นๆนะงวดนี้นะระวังนะเลข14นะอะไรโอ้วันถัดงวดที่เขาก่อนที่ไปนะบนมกราปีนี้มา14ออกตรงเป๊ะเลยอาตมาโอ้โหทำไมเราไม่ซื้อสักทีเลยเนี่ยบางทีบอกใบ้ไปเนี่ยเราก็ไม่รู้นะมันบอกพูดไปเล่นๆมันเหมือนกับคือแล้วก็มันย้ำมากนะทั้งนั้น3วันเนี่ยแต่พูดแต่14 14แต่บางคนเนี่ยมันไม่ซื้อมันบางทีตัวเลขเนี่ยอะไรเนี่ยนะถ้ามันเป็นของเราเนี่ยเลข8เนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันก็เป็นของเราอันไหนไม่ใช่ของเรานะเนี่ยกับโปตุ้ยบอกว่าเนี่ยวันนั้นแกเห็นแล้วนะ6ตัวเต็มเต็มเป้งๆเลยวิ่งไปวิ่งมาไปหาซื้อแล้วโอ้โหไปปุ๊บไอ้คนข้างหน้าเนี่ยมันซื้อไปก่อนแต่ละเลขนะแกเลยถูกรางวัลที่แค่5ตัวหรือว่าอะไรนะไอ้ตัวนั้นหายไปเลยนะเสียดายเลยนะรางวัลที่1ตอนนั้นที่ลงที่สันกำแพงเห็นไหม อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราอย่าไปอะไรนะ ไปปรารถนาหรือว่าอะไรอันไหนเป็นของเรามันก็คือของเราอันไหนไม่ใช่ของเราเนี่ยบางคนถูกหวยรางวัลที่มาปุ๊บโอ้โหเป็นบ้าตายก็มีไม่ได้ใช้บางคนก็มีนะที่ว่าที่ไหนที่ถูกหวยปุ๊บอะไรไม่ชอบตายเป็นอะไรตายนะเห็นไหมที่มีข่าวไหมมีใช่ไหมนะมันคือว่ามันไม่ใช่ของเขาอ่ะมันไม่ใช่ของเขาเงินมันเยอะเกินไปปุ๊บไม่ได้เอาตายไปก่อนที่จริงถ้าไม่ถูกหวยนะอาจจะไม่ตายนะอย่างเงี้ยไม่แน่โอเค5 โมงแล้วเหนื่อยยัง
อันนี้คือไหว้พระอะไรบ้างไหม
อ๋อเลข8นี่ไหว้พระอะไรเลข8นี่ตั้งจิตปณิธาน
ใช่
ฮะ ตั้งอธิษฐานจิตตั้งปณิธานสมมติว่าวันนี้เราต้องการสร้างเนี่ยอาตมามีอีกคันนะเลข268แล้วเลข88เนี่ย1988อะไรเนี่ยมีลูกศิษย์ชื่อคุณปูที่อยู่กรุงเทพนะแกไปเรียนกับคุณตุ้ยน่าจะใช่1988นะอายุประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วแกจะสร้างพระหล่อพระ เวลาดูรหัสชีวิตดูไพ่ดูอะไรปุ๊บเนี่ยแกก็จะให้คนเนี่ยสร้างพระองค์พระแกคิดแพงหน่อยแต่คือว่าให้เอาเงินเนี่ยไปสร้างพระในตรงนี้จะสร้างเจ้าแม่กวนอิมสร้างพระในหล่อพระ โอ้โหแกไม่รู้มาจากไหนนะแป๊บเดียวนะจะสร้างพระองค์นี้แสนสองแสนเท่านั้นแป๊บเดียวเงินเนี่ยคนจองคิวดูไพ่ก็ดีดูเลขก็ดีอะไรปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จละสร้างพระองค์นั้นจะช่วยหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยไวมากๆเลยล่าสุดเนี่ยอาตมาแกก็นิมนต์อาตมาไปที่กรุงเทพนะขอไปติวเข้มหน่อย เสร็จแล้วก็อาตมาก็ไปติวให้ถวายมา 80,000 ไม่ใช่ 80,000 เนี่ย 10,000ไม่ว่า 8,000 หมื่นละ 8,000 8,000 ไม่ใช่ 80,000 เนี่ย 80,000 มันเยอะไปใช่ 8,000 นะแป๊บเดียววันเดียวไปติวให้สรุปให้เสร็จแล้วก็เนี่ยมันเก่งมากเลยอาตมาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะบางทีลูกศิษย์เนี่ยอาตมาโอ้ดีใจเก่งกว่าอาตมาเนี่ยนะ โอเคต่อไปเรามาคุยเรื่อง9ให้จบนะเดี๋ยว